พี่คือแบบ พี่มีหมดทุกอย่างฐานะหน้าตาพี่แบบครบเครื่องอ่ะแบบไม่มีใครเทียบเท่าพี่แล้วนะตอนเนี้ยบุญบารมีพี่แบบสูงส่งสุดอ่ะ คือผมแบบ กราบเท้าแบบเป็นจาคประดิษฐ์สามรอบเลยอะพี่
เลข
สี่สี่หกสองครับพี่ โอ้โหพี่
ได้เงินในหมัดมาด้วยไม่ใช่อะไรหรอกไอ้เหี้ย ฮัลโหลครับ
ครับต๊อดติ
อ่าขอขอโทษทีนะครับว่าไม่ได้ขายแล้วครับ
อ๋อแบ่งแบ่งขายให้ให้ผมสักคันได้ไหมอ่ะ
อืมไม่ได้น่ะ
นะ นะ ผมผมขอร้องนะ
มันก็มีคนคนขายอยู่นี่
ที่ผมหาไม่เจอเลยเนี่ยผมโพสต์มาตั้งนานแล้วอะพี่ต่อ ครับ
อ่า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 ไปให้ก็ได้ขอหนึ่งจุดเจ็ดห้านะงั้นน่ะเพราะว่ามัน
พี่อูพี่ไม่พี่พี่จะไม่แบบไม่เหลือให้ผมซื้อของไปทำงงทำงานกินข้งกินข้าวซ่อมรถเรียกช่างน้ำเติมน้ำมันเลยเหรอพี่
โอ้โหมัน โอ้โห มันก็ลดตั้งห้าหมื่นนะน้องน้องไปซื้อร้านค้ามือหนึ่งมันหนึ่งจุดแปด อันนี้ถูกสุดแล้วน้องชายสุดที่พี่รัก
ผมผมผม ผม ผมผมเข้าใจพี่พี่สุดหล่อแต่ว่าแบบพี่ก็หน้าตาดีฐานะก็ดีอะไรอย่างเงี้ยแบบพี่ช่วยเหลือคน
ไป ที่โอรสที่โอรสไปเจอที่โอรสหนึ่งเจ็ดสามเหมือนเดิมหนึ่งเจ็ดสามเหมือนเดิม
เท่าไหร่ครับพี่ชาย โอเคครับ
อีเหี้ย เป็นไงเด็กมันยังรู้อะว่ากูหล่อ <laughs> เขาหลอกผมเหรอ ไอ้เด็กคนนี้มันตาถึงกูบอกแล้วเด็กน้อยสมัยนี้มันตาถึงจะตาย ขออนุญาตเก็บหลังรถก่อน มีอะไรบ้างวะ กูให้อะไรมันเป็นดึงว่าไม่เกี่ยวเข่า ผ่านกูเอา ผ่านกูเอา ลักกี้บ็อกกูเอา ไม่มึงไปทำอันนี้คันโยกกูเอากระเทียมกูเอา เดี๋ยวกุ้งสดกูมาเอาด้วย ฮัลโหลครับพี่ชายอาร์เทน่าครับ
ครับ
เอ่อถามให้หน่อยครับว่าวันนี้เปิดโต๊ะบอลไหมครับพอดีว่าผม
เปิดเปิดครับเดี๋ยวเดี๋ยวปิดสี่ทุ่มครับเล่นปิดสี่ทุ่ม
อ๋อ
เปิดครับอยู่อยู่แลนด์เขียวเลยครับมีคนรับเงินอยู่มีคนรับแทงอยู่
เล่นเขียวเหรอ
ใช่ครับอยู่แลนด์เขียวเลย
อาร์เทน่านะครับอยู่
ใช่ครับใช่ใช่หัวทองครับ
นะครับ ใส่หมดหน้าตักแล้ววันเนี้ยขอแบบไม่เหลือเงินติดตัวเลยนะ ขออนุญาตแทงเป็นสิบเอ็มนะ
พี่พี่ต๊อดติอยู่ไหนครับ
อ่าอยู่นี่ครับว่าไงว่าไง
เออน้องน้องชายที่จะซื้อรถพี่อะครับ
เลขกระเป๋าแปดเก้าแปดครับ ไปกดดีกว่าไหม ในรถพี่
ผมกดมาแล้วพี่ชาย
อ่า
รถรถพี่ไม่มีประตูอ่ะพี่
อ่ะไม่ต้องขายไม่ต้องเอา
เออพี่พี่กระเป๋าอะไรนะพี่เอาเอา ผมผมชอบอย่างเงี้ยรับลมพี่ชายกระเป๋าอะไรนะ
แปดเก้าแปดครับ
นี่ครับ
คิมิโนโตะของครับ เอามันไปไหนละ โอ้โหมึงนั่งเร็วยิ่งกว่าคนขับอีกนะไปเอาไปเอาไปเอาบัตรเอารถมา
โอ้พี่ให้ผมออกอีกเหรอพี่
เนียนๆงั้นกูไม่ขายแล้วเอาเงินคืนไป
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมวิ่งไปซื้อเลยอย่างไวรอแป๊บ
เย็ดแม่เหลนลิ้น ให้ผมลองใส่สูทไหมล่ะใส่สูทผูกไทยอะหล่อจัดเลยนะ ไอ้เหี้ยนี่อยู่เป็นนะคนดูเชื่อผมป่ะไอ้เหี้ยนี่อยู่โคตรเป็นผมบอกไว้เลยอยู่เป็น แต่ก็
นี่ครับผมจำได้พี่ชายไม่ต้องพูดเลยพี่ชายเก็บแรงไว้เลย
เก็บแรงไว้เลย ฮัลโหลฮัลโหลครับพี่ชายผมแดงฝากรบกวนขับรถมาให้หน่อยได้ไหมครับพี่เปิด
ครับ ไหนคันนี้เหรอ
นู่นนะทอริโซ่ครับ กวนตีนมาก่อนพี่ชายคนนี้ ขับคันแดงไปก็ได้ครับพี่
โอเคโอเค
ดีเขามาแล้ว
อ่า กาเลขแปดเก้าแปดเอาไปให้พี่ปิ้งเลยเดี๋ยว
มันต้องมันโอนยังไงมันโอนไงมันโอนไง
ใช้บัตรสี่พันกดใช้บัตรแล้วก็ใส่กิมกดบัตรมาเอามาใช้ตรงเลขอ่ะ
กด กดกดหนึ่งใช่ไหม
เอามาไว้ตรงเลขหนึ่งอ่ะ
เลขอะไรพี่เลขอะไรพี่เลขอะไรแปดเก้าแปด
แปดเก้าแปดแปด แปดเก้าแปด
พี่ตอนล็อกรถอ่ะเขาขึ้นกันไม่ได้พี่ตอน
โอ้ย เฮีย
<laughs> พี่ด่าผม
ขึ้นมา
ขึ้นมา
เอาพี่แล้วผม
ไปไปเอาเงินไปให้พี่ปิ้งสามแสนเดี๋ยวอีกสามแสนแม่เดี๋ยวพี่ต๊อดจ่ายให้บอกเขาไป
โอเคครับโอเคครับโอเคขอบคุณครับพี่
ไปคอติ๊กให้เลย กูชิบหายโทษครับ
พี่ต๊อดใจเย็นพี่
มันล็อกเหรอครับ เอาลองขึ้นใหม่ลองขึ้นใหม่
ขึ้นไม่ได้พี่
ไม่ได้
ได้แล้วพี่ได้แล้วพี่
โอเคครับ
พี่ฮิวโก้ลงขึ้นเลย
ขาไก่นี่
ฮัลโหล
ว่า
ไหนครับ
ขายไก่อยู่
ไข่ไก่อะ
ไปโดนไอ้หมัดจุ่มมาแล้วนี่
ไม่โดน
พา
จุ่มยังไงล่ะเขาพาไปว่ายน้ำมีพี่สแน็คตี้มีพี่ขาไก่ด้วย
โอ้โห เอาใครไม่เอาไปเอาไอ้สเน็กลี่ รั่วเลย
เอาเป็นเพื่อนกันหนูบอกเขาแล้ว
ลงรถดิเฮ้ยมึงนั่งอีกนานไหมนี่
อ่ะพี่พี่ก็ต้องโอนให้ผมไม่ใช่เหรอ
มึงก็ลงสิมันต้องลง
กระเป๋าสี่หกสองครับพี่
โอเคน้องเลิฟไปพี่ไปส่ง
ขอบคุณครับพี่ชายโหพี่หล่อแล้วมีน้ำใจหาจากที่ไหนนี่
เลขอะไร
ขอให้สี่หกสองครับพี่สี่หกสอง
เลขอะไร มานี่
ถ้ามึงอยากง้อเขาก็ไปตามหาเขาเด้อห้าทุ่มถึงตีสองเวลางานแก๊งซัม
พี่ขอให้พี่แบบเจริญในหน้าที่การงานมีแต่คนนับถือไปไหนมาไหนมีแต่คนยกมือไหว้
อะไรนะ
ขอให้แบบมีแต่คนนับถือไปไหนมาไหนมีแต่คนยกมือไหว้มีแต่คนสรรเสริญครับพี่
เลข
สี่สี่หกสองครับพี่ โอ้โห คือ พี่ทับพี่แบบ หน้าตาก็ดีนิสัยก็ดีมีน้ำใจคือ
ก่อนหน้านี้ง้อซัมแต่มึงก็ยังไปอยู่กับซันนี่
พี่เทพบุตรกับชาติมาเกิดบ้านนี่ อะไรมัน
อะไรนะ
มึงนี่เล่นโรรักได้เหี้ยละร่างที่สุดเท่าก
จะขนาดนั้นน่ะแบบทั้งหล่อหน้าตาดีมีน้ำใจคือครบเครื่องอ่ะผู้หญิงที่ไหนไม่มองนี่คือแบบ
ู
ไม่ใช่อ่ะผมว่าพี่นี่คือสี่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 หกสองครับพี่
เลข
โอ้โห พี่คือแบบ พี่มีหมดทุกอย่างฐานะหน้าตาพี่แบบครบเครื่องอ่ะแบบไม่มีใครเทียบเท่าพี่แล้วนะตอนเนี้ยบุญบารมีพี่แบบสูงส่งสุดอ่ะ คือผมแบบ กราบเท้าแบบเป็นจาคประดิษฐ์สามรอบเลยอ่ะพี่
เลข
สี่สี่หกสองครับพี่ โอ้โหพี่แบบ คือถ้าผมจุดธูปแปะรูปพี่ได้นี่ผมทำแล้วอ่ะแบบถวายน้ำแดงพวงมาลัยจุดธูปสามดอก ท่องคาถาบูชาเช้าเย็น ให้บุญส่งเสริมบารมีพี่เป็นคนใหญ่คนโตรุ่นโตรุ่นใหญ่สี่หกสองครับพี่
เลข
โหโหพี่พี่ขอบขอบคุณมากเลยครับพี่ยังไงก็แบบผมเป็นหนี้บุญคุณพี่อันใหญ่หลวงแบบบุญคุณที่หาที่สุดพ้นล้นเกล้ามิได้อีกแล้ว
อืม
ในความใจดีของพี่ครั้งนี้ที่ขายรถห้าร้อยโลให้กับผมถือว่าเป็นการบริจาคบุญจากทานในครั้งนี้ขอให้บุญส่งเสริมให้พี่
อืม
พี่ชายครับพี่ชาย
ยิ่งใหญ่รุ่นโตกว่าเดิมแป๊บนึงพี่ผมสรรเสริญพี่เขาอยู่ครับ
อ๋อสรรเสริญอยู่เหรอ
ใช่ครับขอให้พี่แบบยิ่งใหญ่ยิ่งโต
<laughs> พี่มีใครรู้ราคาตั๋วเรท
พี่ผมสรรเสริญอยู่
เงินแดงไหมครับ
ผมผมขอสรรเสริญก่อนได้ไหม
เออได้ได้ได้
แบบพี่เขาแบบทั้งหล่อใจดีทำบุญทำทานให้คนยากไร้ที่ไม่ค่อยมี แถมรถให้ให้ตังบริจาค เทพบุตรกำลังเกิดชัดๆสี่หกสองครับพี่
เลข
โอ้พี่ขอบขอบคุณมากเลยนะ
ผมผมสรรเสริญด้วยคนได้ไหมครับผมสรรเสริญด้วยคนได้ไหมครับ
ได้เลยพี่เพราะว่าพี่เทพบุตรคนนี้คือแบบ
อ๋อขอ
บอกไปดิพี่ให้ทีเท่าไหร่
หมื่นหนึ่งอ่ะพี่เขาผมสรรเสริญ
ให้เท่าไหร่ โอ้โหย
เฮ้ยจริงปะนี่
เขาให้ทีละหมื่นอ่ะ
จริงปะนี่ขอให้พี่ชายใหญ่เอ่อ
เฮ้ยจริงปะนี่ โอ้แม่งโคตร
มีความเจริญในก้าวหน้าที่การงานนะครับผม
จริงอ่ะ
ขอให้พี่ชายแบบว่ามีสาวมาเยอะๆเลยนะครับ
เลข
ไม่ไม่สาวแค่คนเดียวพอของพี่เขาอ่ะคือ
สี่ห้าหนึ่งครับ สี่ห้าหนึ่งครับสี่ห้าหนึ่ง
คนดีต้องคู่กับคนดีที่เหมาะสมกันหัวใจของพี่
ใช่แบบพี่แบบ
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่โอ้ย
ที่ยิ่งใหญ่
แบบหน้าตาพี่แบบ
ประเสริฐมากๆครับพี่ชายประเสริฐมากๆเลยครับ
หล่อมากแบบครับผมแบบ
สุดยอดเลยครับผมนี่สู่ฮกเลยครับ
โอ้ดูรถแบบ โอ้โหรถแบบ
คือ
แค่รถก็เท่แล้วอ่ะ
แค่รถก็บารมีจับแล้วอ่ะใช่ครับ
แค่รถบารมี
ใช่ครับ
พี่ชาย
จับสี่รถการแต่งตัวหน้าตาพี่
โอ้ยขอบคุณมากครับพี่ชาย
อ่ะมามามาคนละหมื่นมาเลขอะไรกัน
คือแบบ
เฮ้ย
สี่ห้า
สี่
อุ๊ยอุ๊ยเออ
หนึ่งครับสี่ห้าหนึ่งครับสี่ห้าหนึ่ง
สี่สี่หกสองสี่ห้าหนึ่ง
ห้าห้าสิบพี่ชาย พี่ชายสุดเหรอ
โอ้โหสุดยอด
สี่สี่หกสองครับพี่ชายสี่หกสอง
สุดยอด โอ้โหมันช่วยชีวิตผมได้อีกหลายมื้อเลย
อีกคนหนึ่งเลขอะไร
ห้าสี่หกครับพี่ชาย
เนี่ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับพี่
เดี๋ยว
ขอบคุณมากครับพี่พี่ต๊อดติ
บอกบอก
ขอบคุณมากครับ
โอ้ขอบคุณครับพี่ตอน
อวยพรให้พี่แทงบอลเข้าที่วันนี้
เฮ้ยขอให้พี่แบบ
ขอให้พี่แทงบอลเข้า
ขอขอขอให้พี่แทงแทงบอลเข้าทุกดอกทุกลูกเลยครับพี่
แทงบอลเข้าแบบ แน่นอนครับผม
กี่คู่ก็ขอให้เข้า
ทุกดอก
ขอคู่ขอให้เข้าครับ
จัดไปครับ
อย่าลืมพวกผมนะครับแค่นี้นะครับ
ครับ
ขอให้บุญที่พี่ทำ
ครับครับอย่าลืมมาบอกครับ
อืม
ส่งกลับไปหาพี่ร้อยเท่าพันเท่าครับ
สุดยอดเลยครับสุดยอด
ครับ
พี่ชาย
เลยครับพี่
โอเควันนี้พี่ไปแทงสิบเอ็ม
จัดไปเลยครับพี่
เฮ้ยจัดไปครับพี่ชายสู้ๆครับ
โอเคน้องเจอ
จัดไปพี่
จัดไปครับพี่
กันน้อง
ชายขอให้ได้ครับ
ชายใหญ่
เจอกันครับ
ใจมาก
ขอบคุณมากครับพี่ชายใหญ่โชคดีครับพี่
เจอกันเจอกัน
<laughs> เป็นไงในเมืองมีแต่คนนับถือกู กูบอกแล้วเสี่ยอุ้ยวันน้อง ขอบสวัสดีครับ มิมี่ โอ้ย สุดสวยของ เด็กมันรู้ได้ไงวะว่ากูมีบารมีจับ เด็กมันรู้ได้ไงวะ เออเว้ยเด็กพวกที่นี่ตาถึงกูบอกแล้ว เด็กพวกมันก็ตาถึงนะมานานเลยที่มันเห็นรุ่นนงรุ่นใหญ่ไง ผมก็เป็นรุ่นใหญ่มันก็จี๊ดจ๊าดปาร์ตี้กันไง กูก็งงว่ากูรุ่นใหญ่
เขาคงจะบอกว่าโง่ดีชอบ
ใช่หรอมันด่ากูว่าโง่หรอ ไม่ใช่หรอกน้องมันไม่เคยด่าผมครับเมื่อกี้มันจะคนยอ
เอาไปห้าร้อยแอด
เฮ้ยห้าร้อยจริงไหมเนี่ย โอ้ยคูด นู้แต่เยอะๆ เนี่ยมีแต่เด็กนับถือกูอะไรวะไปไหนก็มีแต่คนนับถือ ใครเรียกกูเสียกูแจกหมดเลยแหละเออกูไปแทงบอลดีกว่าวะ ไม่อยากมือเปื้อนปูนเปื้อนอะไรเงี้ยเปื้อนทรงเปื้อนทรายอย่างเงี้ยมัน ล้างไม่ค่อยออก นี่เดี๋ยวบอกเสี่ยวเออกูแค่ทำอย่างเงี้ยบีบแต่รู้เลยอ่ะดูนะหนึ่งสองสาม มา เลขอะไรน้องสาว
สี่เจ็ดศูนย์ครับพี่ชาย
เอาไป
อุ้ย เวอร์
อวยพรให้พี่หน่อยเนี่ย
อวยพรเรื่อง
เรื่องอะไรก็ได้ครับ
ขอให้พี่สมปรารถนาทุกเรื่องครับมีรักก็ขอให้มีรักดีๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับหน้าที่การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง
ช่างกระเป๋าสามแปดเจ็ดครับ
เอาอีกไหมครับ
เลข
สี่เจ็ดศูนย์ครับ
ขอบคุณครับ
น้อยกว่ารอบแรกเยอะเลย เท่าหนึ่ง
อืม ถ้าพูดดีมีรางวัล
หนูก็ขอให้พี่เป็นที่รักของทุกคนครับไปไหนก็มีแต่คนเมตตารักใคร่
ขอให้พี่แทงบอลเข้าด้วยดิวันนี้
ไม่เจ็บ ขอให้เข้าเลยครับ ต่อให้ต่อครึ่งลูกหรือลูกเต็มก็ขอให้โดน
โอ้โห ฮะ
เรียบร้อยครับขอบคุณ
ออกช่างตอนไหนเนี่ย
พี่ <laughs> ยังไม่ออกครับเจอกันนะคะพี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรชื่อเสียงเรียงนามของพี่
โอ้ ตอตีครับ
โอเคครับขอให้พี่ เฮงเฮงรวยรวยๆครับ ครับ
มึงเจอกูแน่ วันนี้กูจะไปล่างกันอีกสิบเอ็ม อาเทน่า เจอกูแน่มีแต่คนอวยพรให้กูแล้วด้วย ขออนุญาตแทงบอลเร็วนะ ขออนุญาตไปดูสกอร์บอลนะผลบอลนะบ้านผลบอลนะ
เหมือนที่แจกให้ พี อาร์ วันนั้นเลยครับพี่ต๊ะ
กูแจกวันไหนวะน้อง วันลึวันลึอิทิ
ขับออกไปเขาลับหลังมึงเต็มโง่จัด
ใช่หรอถ้ารับหลังกูกูไปเอาเงินคืนนะรับหลังกูหรอ มั่วคนดูชอบมั่ว ทำให้เขาแตกแยกทะเลาะมีปัญหากัน น้องในเมืองไม่ในเมืองนี้ไม่มีใครรับหลังใครหรอกครับ อย่าเสียวว่า รู้จักบ้านอย่าเสียวว่า อืม